เฮ้ย มานี่มานี่มานี่ มาแล้วครับ มืออาชีพครับ
แบ็คมันเกี่ยว
ครับสวัสดีครับ Captain Joe ครับ ตอนนี้กำลัง อยู่เขื่อนกิ่วลมครับ
แบ็คเขามีทั้งหมดของที่มันโดนของเขาอ่ะสองก้อนที่ตรงข้างล่างนี่เหรอ
มากับพี่หลอยครับพี่ไก่ กำลังจะไปสำรวจ จอกแหนครับ
เครื่องที่ล่างเขาก็มีแบ็คโฮ
นี่ฮะเต็มท้องน้ำเลยครับผม
ยอันนี้มันมีสามก้อนไอ้คนมาแถวนี้แล้วมันโดน
นี่ครับพี่หลอยชวนมานะครับกำลังจะออกครับรถจอดตรงนี้
โอเคตามนั่นแล้วมั้ง รู้มันมีกระสามก้อนอันนั้นทรงข้างล่างมั้ง
เนี่ยนี่แพลูกฮาร์ดนี่ แพวังแก้ว อันนี้ชื่อแพครับลุง
ครับแพ้ชัยนาวาครับ
แพชัยนาวานะครับนี่
ของพี่โจเป็นอันนี้ก็ มาวิกก็นะ
ใช่ครับ นี่ครับพี่หลอยครับ
สวัสดีครับ
หัวหน้าทีมครับ วันนี้เราจะไปที่ไหนพี่
เราจะไปบริเวณจุดที่เป็นผา ก็พี่โจที่ผา หน้าผาตรงนั้นเขาเรียกว่าผาอะไร
หน้าผาแหละครับ
จุดที่เขายังไม่ได้ไปเนี่ย
ครับหน้าผานะครับ
แถวบริเวณหน้าผา
โอเค
มันต้องมีชื่อพี่ไก่มันต้องมี
พี่ไก่อะ
หน้าผาชื่อน่ะ
พี่ไก่สกายเน็ตครับ
ชื่อหน้าผา
กำลังประกอบโดรนครับ
ภารกิจวันนี้คือ
ภารกิจพี่โช
จริงๆเป็นท้องน้ำครับนี่ เขาห้องจอกแหนนะครับ
ครับ
จอกแหนเต็มเลย แหน่หูหนู
สนามฟุตบอล ที่จะออกมาเนี่ยมันต้องหมุนก่อน ไม่งั้นจะออกจากบริเวณนี้ไม่ได้ เพราะหนาแน่นมาก
โอ้โหดูครับมันจะต้องหมุน ให้หน้าเรือออกหน้าแพออกก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยครับเราจะไปน่าจะไปฝั่งโน้น บรรยากาศบนแพนะครับไปแล้วครับนี่ดู ดูใบพัดครับ มันจะต้องมีสูตรนะครับ เอาแพออก ต้องเอาขึ้นเลยครับ
เอาลงครับ
เอาลงเลย
ครับ
เพราะอย่างครับ
ใจดันหุ่นดันหนู
อ๋อ ดูครับดูรากมันนะครับ
นี่นะ นั่นแหละ
<laughs>
ถ่ายรูปไหม มันต้องไอ้เดี๋ยว ไอ้ที่มันมีหญ้าขึ้นเนี่ยนี่จะยาว ไอ้ตรงนี้นะไประวังด้วยนะเว้ย ต้องเกียดอธิบายคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ นี่ครับมันจะดันครับ
ต้องเอาแบบนั้นน่ะไอ้ตรงนั้นน่ะลากมันจะยาว
ท่อสี น้ำ สีฟ้ามันจะดั
นี่ตรงนี้
นจอกแหนไปนะครับนี่
อันนี้คือมันเหมือนก็มีนี่ขึ้นมาเห็น
ดูครับ
อันนี้เอาขึ้นมาก่อนอันนี้ขึ้นมาก่อน นี่ตัวเล็กพี่ ตัวเล็กมันมีหญ้าแซม
เนี่ยบรรยากาศบนแพนะครับ ไม่มีแดดนะครับมืดครึ้มครับช่วงนี้วันนี้ของลำปางนะ มืดครึ้มอยู่
แล้วไปอยู่โน้นไปอยู่บนแพน่ะ นี่เลยนะที่เขาถ่ายเนี่ย
โอ้โห ยาวมากเลย
นี่คือจอกหูหนูยักษ์
จอกหนูใช่ไหมพี่
จอกหูหนูยักษ์ เอาน้องหลอยเข้าด้วย
เนี่ย จอกหนูยักษ์ครับ
ยาวมาก คนยืนอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยยืนอย่างนี้เข้า
เข้ามาอีกดิ
กางแขนออกไป
พี่หลอยเข้าไปหน่อย เนี่ยครับถ่ายรูปอยู่ครับ
รู้ ใช้สองแขน ที่เห็นเนี่ยความยาวจากเนี่ยมันยาวมาก
ครับ เป็นเมตรเลยนะพี่นะ
เอาเป็นเมตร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 จากรากมันนะ จากลำต้นมันนะ
โอ้โห กว้างใหญ่ไพศาลเต็มเลยนะเนี่ยดูดิ
เนี่ยเขาถึงบอกว่าจอกหูหนูยักษ์
แล้วจะทำลายกันยังไง
ชื่อมันเลยบอกว่าเป็นจอกหูยักษ์เพราะว่ามัน ยาวใหญ่กว่าไอ้จอกทั่วไปอ่ะ
เพิ่งเคยเห็นเลย
วันนี้เรามาสำรวจนะครับ พื้นที่ของ การระบาด ของวัชพืชนะครับอันประกอบด้วยจอกหนูยักษ์ผักตบชวานะครับ ที่เข้ามาบริเวณพื้นที่ผิวอ่างของอ่างเก็บน้ำกิ่วลมของเรานะครับ จุดที่เรายืนอยู่นี่ก็คือ ชุมชนแพวังเหือนะครับวันนี้เราใช้นะครับอากาศยานไร้คนขับบินสำรวจเพื่อ ดูพื้นที่ การระบาดของ วัชพืชทั้งหมดนะครับ วันนี้เป็นวันที่3นะครับที่เราได้บินสำรวจก็พบว่าพื้นที่อย่างต่ำเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 ไร่เป็นอย่างต่ำนะครับ ตรงนี้นะครับก็คงจะเป็นสิ่งที่ทางกรมชลประทานจะต้องร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบูรณาการในการจัดการแก้ไขปัญหาต่อไปครับ
โอ้
ถ้าเอานี่มาใส่ที่นั้นเดี๋ยวไอ้ตรงนี้เข้าไปในติดกับไอ้ หางเสือ
ตรงนู้นเป็นโรงปูนนะครับของลำปางครับนี่ เดี๋ยวกำลังจะถ่ายรูปกันครับ บรรยากาศนะครับกำลังจะเข้าซอกหน้าผาครับนี่ แถวนี้น่าจะลมแรงครับจอกแขนมันก็ ไม่ค่อยจะมีเยอะสักเท่าไหร่
เวลาเขาวิ่งจากด้านเหนือน้ำมามันไม่วิ่งมาตรงนี้เนาะ
ไอ้นี่ลมมันแรงใช่ไหมพี่
เพราะมันอยู่ตรงนี้ไง อันนี้เป็นช่องเขา
ครับผมมันก็เลยไม่มีจอกแขน
ล
ลม
มเคลียร์เขาออก ทำไมตรงนี้เข้าไปตรงนี้จะเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว
1,500 ไร่ครับ
นี่สำรวจไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในพื้นที่ที่ยังไม่สามารถสำรวจได้นี่ยังน่าจะมากกว่า 1,500 ไร่แน่นอน
นี่ครับ ก็จะต้องถอยแพนะครับ ไม่งั้น ถอยแล้วก็เว้นมันนะครับ ประมาณนี้
แต่แปลกใจนะว่าทำไมสัญญาณโทรศัพท์ตรงนี้มันจะมีอยู่ สัญญาณลงปูนนี่ใช่ไหม อันนี้ผมจะลงปูนเนี่ย
นี่ครับก็จะเว้นมันนะฮะนี่ เว้นมัน เดี๋ยวมันโดนลมมันก็พัดไป ตรงโน้นใหม่ด้านหลังเรานะครับ เนี่ย กำลังจะโดรนขึ้นครับ มาแล้วครับเนี่ย โอเค ลงเลย ไหนละ เฮ้ย มานี่มานี่มานี่
แล้วมันเหลือ 7% แล้วเนี่ย 8%
ปังกันดิ
ปังเบี้ยวหนึ่งอันเดี๋ยวให้ไปเปลี่ยนคืนนะไอ้เจ้าเนี่ย
เปลี่ยนใบพัดเรา
กลัวราวมันจะขาดจังเลย
ไปนึงไปเปลี่ยนนะ
ลงมาแล้ว
เปลี่ยนให้คืนให้เขา ของเรามีสำรองอีก4 อัน
อ๋อไหลครับนี่ครับ โดนมาแล้วครับ มืออาชีพครับพี่หลอย
คุณจะเอาขึ้นตรงไหนอีกนะพี่ นี่
นู่นพี่ไอไปดูข้างหน้าพี่ตรงซอกตรงทุ่นพี่ ตรงเลยทุ่นเข้าไป
ร้อยคนเมื่อกี้แล้วขึ้นยังไม่ถามมา
นี่ครับการทำงานครับ
ที่มาดู
ตื่นเต้นทุกครั้งครับที่ขึ้นบิน นักบินแล้วครับพี่จันลอยครับ ตกน้ำไปแล้วหนึ่งลำแล้ว ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่
เมาขึ้นเลย
เมาเลยเข้าเบียร์หรือเมาขึ้นไม่รู้ กำลังจะขึ้น
มันเหลือแค่ 7% คุณต้องเข้าใจผมด้วยมันก็ต้องเอาลงแล้วไง ใช้งานคุณโหดเกิน
เดี๋ยวจะ เอาขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ กำลังจะข้ามทุ่นครับหาวิธีข้ามทุ่นอยู่ครับนี่ เราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ แต่ยังข้ามทุ่นไปไม่ได้ครับ ต้องปลดทุ่นก่อนครับ
อ๋อมีแล้วมาแล้ว จุดนี้ก็ที่ว่าแพ้เขามา ของเราก็ได้ ตรงนี้ที่เรากันไว้
ข้ามยังไม่ได้นะครับ ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้ครับ ไม่รู้ว่ามันปลดตรงไหนครับ ถ้าปลดได้มันก็ได้ครับข้ามไม่ได้นะ ประมาณนี้ นี่